วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ การเริ่มต้นจากความเมตตา คือเคล็ดลับการฝึกปฏิบัติเพื่อเข้าสู่ต้นกำเนิดโดยตรง ข้ามีสามสิ่งวิเศษยืนหยัดรักษาไว้ หนึ่งคือรักเมตตา สองคือประหยัด สิ่งที่สามคืออ่อนน้อมถ่อมตน ข้อความที่ว่า ข้ามีสามสิ่งวิเศษยืนหยัดรักษาไว้ คือการทอดถอนใจของท่านเหลาจือ เตาที่ยิ่งใหญ่ครอบคลุมสารพัดกฎและสรรพวิธีปฏิบัติ ขับเคลื่อนและแปรเปลี่ยนทั่วทั้งนภา ในเมื่อไม่อาจอธิบายเค้าโครงรูปลักษณ์ของเต๋าได้ จึงสรุปแก่นสารของเต๋าออกมาเป็นของวิเศษสามสิ่ง ที่ใช้และฝึกฝนได้ หากชาวโลกกุมของวิเศษสามสิ่งนี้ในการฝึกฝนตนและปกครองประเทศได้ ก็สามารถมีคุณธรรมเช่นเดียวกับฟ้า และยิ่งใหญ่เหมือนเต๋าได้เช่นกัน ของวิเศษสิ่งแรกในสามสิ่งคือ ความเมตตา ความเมตตาที่ว่านี้คือความรัก คือทั้งเข้าใจความทุกข์ของมหาชน รักโดยไม่แบ่งแยกและแผ่ขยายไปทั่วโลก ทั้งยังนำความผาสุกมาสู่มวลชีวิต ให้ทุกคนได้รับความอบอุ่นและจุดประกายความหวัง การที่ความเมตตาเป็นอันดับแรกในของวิเศษสามสิ่ง เพราะการเริ่มต้นที่ความเมตตาคือเคล็ดลับในการฝึกปฏิบัติเพื่อเข้าสู่ต้นกำเนิดโดยตรง อักษรจีน คำว่าเมตตา อ่านว่า ฉือ ด้านบนของตัวอักษรนี้คือตัวอักษรที่อ่านว่า จือ แปลว่าที่นี่ ด้านล่างคืออักษร ซิน แปลว่าจิตใจ สำนวนจีนที่ว่า คิดที่นี่ อยู่ที่นี่ วงเล็บอยู่กับปัจจุบัน หมายความว่า เข้าถึงจิตโดยตรง นี่คือเคล็ดลับในการเข้าสู่เต๋าโดยตรง มีเพียงภายใต้สภาวะนี้ ทุกสิ่งที่คนเราคิดและทำ จึงเป็นมหาเมตตาที่ไร้เงื่อนไข และเป็นกายทิพย์เดียวกัน เพราะในจิตไม่มีอัตตารบกวนแม้แต่น้อย มหาเมตตาที่ไร้ขอบเขตหมายถึง การรักมวลชีวิตโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ไม่แบ่งแยกความสนิทใกล้ชิดหรือเหินห่าง ไม่แบ่งแยกสูงศักดิ์หรือต่ำต้อย และไม่แบ่งแยกว่ารักหรือเกลียด และบุญคุณความแค้น แต่ความรักของคนทั่วไปล้วนมีเงื่อนไข เช่น เมื่อเธอทำดีกับฉัน ฉันจึงรักเธอ เมื่อเธอทำไม่ดีกับฉัน ฉันจะรักเธอได้อย่างไร นี่เป็นเพราะยังมีอัตตาอยู่ในใจ ดังนั้นความรักจึงมีเงื่อนไข ด้วยเหตุนี้ การเข้าสู่เต๋าด้วยความเมตตาต้องฝึกฝนไร้อัตตา ส่วนมหาเมตตาที่เป็นกายทิพย์เดียวกัน หมายถึง ผู้มีเต๋าจะไม่สงสัยเรื่อง สรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกับฉันเลยแม้แต่น้อย ดังนั้น เขาซาบซึ้งในความทุกข์และสุขของมวลชีวิต เปี่ยมด้วยความเข้าใจและหวังที่จะใช้การทำได้ของตน มานำพาทุกคนตามหาเต่ากลับคืนมาอยู่ตลอดเวลา หากในจิตของเขายังมีอัตตา จะมีการแบ่งแยกตนเองกับผู้อื่น ทั้งยังมีการยึดติดและอคติ ดังนั้นจึงเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง และให้อภัยสรรพสิ่งได้ยาก ความเมตตาที่ท่านเหลาจืออธิบาย มิใช่ความรักเมตตาในทางโลก เพียงต้องย้อนสู่เต๋าเท่านั้นจึงทำได้ เพราะจิตเต๋าไร้อัตตา ไร้อัตตาจึงไม่โลภ ไม่โกรธ และไม่หลง เมื่ออยู่ในดวงจิต จึงเป็นความเมตตา อยู่ในพฤติกรรมจึงเป็นการทำความดี เมื่ออยู่ในกาลเวลาอันยาวนาน จึงเป็นความปรองดองของส่วนทั้งหมด ความเมตตาที่แท้จริงคือการทำจิตให้สอดคล้องกับเต๋า วิธีฝึกฝนความเมตตาคือการคิดที่นี่อยู่ที่นี่ หรือก็คือการสงบจิตอยู่กับปัจจุบัน รักษาการตระหนักรู้ไว้ การตระหนักที่ว่าคือการตระหนักถึงความคิดที่เกิดขึ้นแล้ว ส่วนการรู้คือรู้ว่าความคิดไม่ใช่สิ่งที่ชีวิตมีอยู่แต่เดิม ขอเพียงไม่ยึดติดมันย่อมผ่านไป เมื่อมีพลังแห่งการตระหนักรู้จึงรู้สึกได้ทันทีที่เกิดความคิด แต่ไม่คล้อยตาม เช่นนี้ดวงจิตจึงสงบอยู่ตลอดเวลา เมื่อสงบแล้ว จึงเป็นกลาง รักษาความถูกต้อง และไม่เอ็นเอียงได้ ในเวลานี้ไม่ต้องเตือนตนเองให้รัก เพราะมหาเมตตานั้นไร้ขอบเขต และมหาเมตตาเป็นกายทิพย์เดียวกันจะเกิดขึ้นเองแล้ว ความเมตตาที่แท้จริงเกิดจากจิตแห่งเต๋าที่สงบและเสมอภาค หากยังมีอัตตา แม้มีความรัก แต่ยังไม่ถึงขั้นมหาเมตตา การที่ท่านเหลาจื่อยกความเมตตาให้เป็นอันดับแรกในของวิเศษสามสิ่ง เพราะการเริ่มต้นจากความเมตตา คือการเริ่มต้นฝึกฝนจากไร้อัตตาโดยตรง ซึ่งเป็นเคล็ดลับในการฝึกฝนเพื่อมุ่งเข้าสู่ต้นกำเนิด เมื่อกุมเคล็ดลับนี้ไว้ได้ การฝึกปฏิบัติจึงเป็นการขึ้นตำหนักทองคำโดยตรง จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันสิบห้า